เช้าวันที่ 2 เราตื่นกันแต่เช้า เพื่อจะเดินทางไปขึ้นรถไฟ Hokuto Train เวลา 8:43 นาทีเพื่อจะเดินทางจาก sapporo ไป hakodate นะคะ รถไฟญี่ปุ่นเวลาเขาจะเป๊ะมากนะคะ ดังนั้นเราต้องรักษาเวลาและมาขึ้นรถให้ตรงเวลานะคะ เนื่องจากทริปเรากระเป๋าใบใหญ่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมาจองที่ตรงจุดวางกระเป๋านะคะ เพื่อจะให้มีที่วางกระเป๋าแบบนี้นะคะ บรรยากาศบนรถไฟนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกบนรถนะคะ นั่งรถไฟชมวิวมาประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงสถานีฮาโกดาเตะเวลาเที่ยง 34 นาทีค่ะ ถึงแล้วฮาโกดาเตะ station เราลากกระเป๋าเพื่อไปยังที่พักกันนะคะ บนพื้นถนนมีร่องรอยหิมะให้เราเห็นนะคะ หิมะเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอหิมะที่ฮาโกดาเตะไหมนะคะ ที่ hakodate นี้นะคะ เราพักที่ APA Hotel ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานี hakodate station นะคะ เดินนิดเดียวก็ถึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอากระเป๋าไปฝากไว้แล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะ ที่พักใกล้กับ hakodate morning market นะคะ เราไปเดินหาอาหารทะเลกันนะคะ ที่นี่จะเด่นเรื่องอาหารสด ร้านนี้ขายอาหารทะเลสำเร็จรูปนะคะ ปลาหมึกเขาอร่อยมากเลยนะคะ ร้านนี้ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอร้านที่เขาจะขายเป็นเมนูเป็นเซตๆนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะเอาท็อปปิ้งกี่อย่างนะคะ 3 อย่าง 4 อย่าง ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ตามท็อปปิ้งที่เราเลือก เราเลือก 3 อย่างนะคะ ก็จะมีปู หอยเม่น ไข่ปลา ราคา 2,420 เยน ราคาเงินไทยราวๆ 600 กว่าบาทนะคะเสร็จแล้วเราจะขึ้นรถรางนะคะ เพื่อไปถ่ายภาพที่เนินฮาจิมังซากะกันนะคะการขึ้นรถรางเราไปรอรถรางที่สถานีจอดรถรางนะคะ การขึ้นก็คือขึ้นทางลงทางนะคะ เวลาจ่ายตังค์ ถ้าเราจ่ายเงินสดนะคะ เราให้เราหยิบตั๋ว จากเครื่องอัตโนมัติ เครื่องดีดตั๋วอัตโนมัตินะคะ หยิบตั๋วออกมา แล้วเอาตัวนั้นไปจ่ายตอนลงนะคะ แต่ถ้าเราใช้ IC card ให้เราแตะ IC card ที่ตอนขึ้นนะคะ และตอนลงเราก็แตะ IC card ตอนลงอีกทีลงรถรางแล้วเราต้องเดินต่อนะคะ สถานที่เที่ยวก็มีหลายที่ว่าจะไปขึ้น cable car ไหม หรือว่าจะไปเนินฮาจิมังซากะนะคะ ระหว่างทางเจอฝาท่อสวยๆของฮาโกดาเตะนะคะ ก็แวะแชะภาพสักนิดนึงนะคะ ฝาท่อสวยๆแบบนี้ ก็น่าถ่ายรูปอยู่นะคะ วันที่2ที่ฮอกไกโดเรายังไม่เจอหิมะแบบว่าตกลงมาเลยนะคะ อันนี้เราก็เลย เล่นหิมะที่ข้างทางนะคะ เนินฮาจิมังซากะ ถือว่าเป็นเนินที่มีความสวยงามของฮาโกดาเตะเลยนะคะ ว่ากันว่ามี เนินแบบเนี้ย ที่ฮาโกดาเตะ19 เนินเลยทีเดียว แต่ว่า แต่ละเนินก็มีระยะทางลาดไม่เหมือนกัน มาฮาโกดาเตะทั้งทีก็ต้องมาชิมเบอร์เกอร์ไก่กรอบ ที่ร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย ใครมาฮาโกดาเตะห้ามพลาดมาชิมเบอร์เกอร์ไก่กรอบที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่ามีที่เดียวในญี่ปุ่นนะคะที่ฮาโกดาเตะเท่านั้นค่ะ อันนี้เลย ช่วงที่เราไปฮาโกดาเตะนะคะ เป็นช่วงที่ใกล้คริสต์มาสพอดีนะคะ เราก็เลย ไปเดินดูต้นคริสต์มาสกันนะคะ แต่ระหว่างทางที่เราเดินไปเราไปเจอขนมเหรียญ10 เยนชีสยืดที่ฮาโกดาเตะนะคะ เราก็เลย ชิมนิดนึง กินร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครมาฮาโกดาเตะลองชิมดูนะคะ